สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วค่ะ มานั่งแพแวอยู่ข้างกระถางบักพริกมื้อนี้ แม่อันเป็นผีบักพริกบ่แม่นผีขนุนเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดอ้ายน้องสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงบ่คะค่ะ ถามไถ่ข่าวคราวกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะยายรินกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทุกๆติดตามทุกๆกำลังใจ หากว่าคลิปวิดีโอใด พี่น้องถืกอกถืกใจก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอ้ายน้องลุงป้าอาวอาลูกหลานสู่ผู้สู่คนแหน่ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเมตตาบ้านน้อยๆยายรินเนาะค่ะเนาะค่ะ อย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแยงกันไปโดนๆค่ะ เทื่อว่าคำเว้าใดยายรินเว้าผิดพลาดพลั้งไปกราบขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อ ลางเทื่อเฮาก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะเนาะ อย่าถืออย่าสากัน ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ เป็นจั่งใดอ้ายน้องผู้ที่เฮ็ด YouTube ใหม่ๆ เป็นจั่งใดแหน่คะ เมื่อยบ่ ท้อบ่ อย่าท้อเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สู้ไปนำกัน เฮ็ดไปนำกันค่ะ มีอิหยังก็เอามาเสนอ นำมาเสนอให้แบ่งปันกันเบิ่ง แบ่งกันฟัง ให้ความรู้หรือว่าการทำอาหารต่างๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายรินชื่นชมหลายๆ การนำเสนอของอ้ายของน้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ให้กำลังใจทุกผู้ทุกคน บ่ว่าผู้ที่ผ่านแล้วก็ดี ผู้บ่ทันได้ผ่านก็ดีนะคะ ค่ะ เฮ็ด YouTube ไปอย่างมีความสุข เมื่อใดเมื่อย เมื่อใดล้า พักผ่อนสมอง ชาร์จแบตให้เจ้าของเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ยายรินมีบางสิ่งบางอย่างมาเว้าให้พี่น้องฟัง เทื่อว่าคลิปนี้อาจสิมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง บางท่อนบางตอนบางคำ ไปคล้องจองกับชีวิตของผู้ใด คนใดคนหนึ่ง ยายรินกราบขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อ ยายรินบ่ได้มีเจตนานะคะ ดังนั้นแล้วข่าวสารต่างๆ ข้อมูลต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่เอาออกมาเว้า เพื่อเป็น หนึ่ง จะมีเรื่องแรงบันดาลใจ สอง พลังบวก สาม เตือนภัย คติเตือนใจ ให้ลูกผู้หญิงหรือว่าเพื่อนๆนำกันน่ะ มีการระแวดระวังหรือว่ารับรู้ข่าวสารนั้นๆ ก่อนที่เฮาสิก้าวออกจากบ้านไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนหรือว่าไปอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ในหัวข้อนี้เฮาสิมาเว้ากันเรื่องเมียบำเรอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เมียฝรั่งเล่าเรื่องมื้อนี้ก็สิเข้าเรื่องเมียบำเรอ สิมาเว้าเรื่องนี้ให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดค่ะ ชีวิตของลูกผู้หญิงคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ การที่ล้มลุกคลุกคลานอยู่เมืองไทย สาหัสสากรรจ์กับชีวิตหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จนเบนเข็มเข้ามาทำมาหากินหาช่องทางที่จะสร้างชีวิตใหม่ ที่จะสร้างอนาคตใหม่ สร้างรากฐานใหม่ให้ตัวเอง ก็คือหันเข้าหาคบหาชาวต่างชาติเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดงานอิหยัง หรือว่าเจ้าสิเป็นอิหยัง ตรงนั้นเฮาสิบ่ข้องเกี่ยวกัน เพราะว่าความทุกข์ของแต่ละคนก็บ่คือกัน ความสุขแต่ละคนก็บ่ท่อกัน ดังนั้นแล้วเฮาสิมาว่ากันหม่องนี้เนาะค่ะเนาะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เคารพสิทธิซึ่งกันและกัน บาดทีเนี่ย การที่เฮาสิอยากคบหากับชาวต่างชาติ เราจะมีแต่มุมมองบวก เราจะไม่เห็นมุมมองลบจนกระทั่งเราบินข้ามฟ้า ข้ามแผ่นดินแม่มาอยู่ต่างประเทศกับเขาแล้วเท่านั้น เราถึงจะเห็นโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ โลกแห่งความเป็นจริงว่าติค่ะ ตอนอยู่เมืองไทยคบหากันเนาะค่ะเนาะ เว้าย่อๆ เราได้คบหาผู้ชายต่างชาติคนหนึ่งแล้ว มีการส่งเงินส่งทอง โอ้ย เว้าจามีแต่ความดีความม่วนพี่น้อง เฮานี่ก็ฮักแล้วเนาะค่ะเนาะ ไผสิบ่ฮักคนเว้าดีนำเฮาแม่นบ่ เว้าฮ้ายไผสิอยากเว้านำแม่นบ่พี่น้องว่า ในเมื่อเขาสื่อสารกับเฮามีแต่แนวดีๆ เงินก็ส่งให้ สิให้น้อยให้หลายขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆ ขออภัยค่ะ นี่ สิให้น้อยให้หลายขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆ เฮาก็เลยมองภาพพจน์แต่ว่าชีวิตของเรา อนาคตของเราขาดลอยแล้ว เฮาสิรอดตายแล้ว เฮาสิเบิดทุกข์เบิดยากแล้ว อ่ะ ดีใจหุ่มๆ พี่น้องค่ะ ค่ะ ดีใจหุ่มๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อุ่นอกอุ่นใจค่ะ ค่ะ อ่ะ พอมีการทำวีซ่าโน่นนี่นั่นผ่านมาจนบินข้ามน่านฟ้า จากแผ่นดินแม่มาสู่แผ่นดินเขาค่ะ ความเป็นจริงได้เกิดขึ้นก็คือ ทำไมต้องใช้คำว่าเมียบำเรอ พอมาอยู่กับเขาแล้วนี่พี่น้องคะ ชีวิตมันบ่ได้เป็นดังหวังเนาะค่ะเนาะ บางท่านที่ได้ความโชคดี ยายลินก็ขออนุโมทนากับบุญกุศลนั้นๆ เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาวาสนาล้วนๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ พอมาอยู่ประเทศนำเขาแล้ว มาอยู่บ้านเขาแล้วพี่น้องเอ๋ย สิ่งที่คิดไว้กับสิ่งที่เป็นอยู่ มันต่างกันลิบลับ อันนี้สำหรับบุคคลที่อยู่ในสถานะนี้นะคะ สำหรับบุคคลที่บ่ได้อยู่ในสถานะนี้แล้วผ่านค่ะ เรื่องนี้ผ่านค่ะ ยายรินยินดีกับหมู่เจ้าทั้งหลายที่มีสถานะที่ไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้ แต่สำหรับคนที่อยู่ในจุดที่ยายรินกำลังเว้าถึงอยู่นี่ อย่าท้อนะคะ สู้ค่ะ สู้ ยายรินมีแนวสิมาเว้าให้ฟังค่ะ ค่ะ มาฮอดประเทศเขาแล้วก็ต้องทำงานเด้พี่น้อง ต้องเฮ็ดงาน ฝรั่งบ่ให้เฮาอยู่ซื่อๆค่ะพี่น้อง มาฮอดปุ๊บ พอเฮาโอเคแล้ว เขาก็สิพาเฮาไปเฮ็ด insurance number ค่ะ ซึ่งมันสิเป็นการทำงานจะต้องมีสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นการเสียภาษีของรายได้เนาะค่ะเนาะ นั่นคือเราเข้าสู่ระบบของประเทศเขา บาดทีนี้ เอา พอได้เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วพี่น้องคะ เราทำงานหนักทั้งนอกบ้านและในบ้านนะคะพี่น้อง ซึ่งสาวเอยทั้งหลายเมื่อมาถึงที่นี้แล้ว เฮ็ดงานหนักมากกว่าที่ฝรั่งที่เขาแต่งงานกับฝรั่ง ผู้ชายฝรั่งแต่งงานกับผู้หญิงฝรั่ง ผู้หญิงฝรั่งเขาจะมีความสบายมากกว่าเรานะพี่น้องค่ะ เขารู้กันค่ะพี่น้อง ผู้ชายฝรั่งบ่กล้าข่มเหงผู้หญิงฝรั่งเด้ น้อยที่ผู้หญิงฝรั่งจะถูกผู้ชายข่มเหงค่ะ ยกเว้นเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ด้วยความที่ว่าเฮาบ่รู้ เพราะว่าวัฒนธรรมของเฮาก็คือการซอยเหลือจุนเจือ ซอยสามีสร้างละ ก่อร่างสร้างฐานเนาะค่ะเนาะ หามาแล้วก็จับจ่ายใช้สอย ซอยเขาซื้อ ซอยเขาจ่ายเนาะค่ะเนาะ เหลือจั่งว่าได้แบ่งให้พ่อให้แม่ หรือว่าให้ลูกให้เต้า ให้ชีวิตส่วนตัวเจ้าของ บาดทีนี้มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง ค่ะ โอเค เรื่องงานทุกคนก็ต้องเจอต้องทำเพื่อความอยู่รอด เพื่อหารายได้เข้ามาซอยในครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้เข้าใจกัน แต่ว่าบางคนเป็นอย่างนี้พี่น้อง ค่ะ ผู้ชายสามีของนั่นๆ มีความต้องการสูงค่ะ มีความต้องการสูงก็คือ อ่ะ เมียเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ สิเอายามใด อยากได้ยามใด ฉันต้องได้ เว้าง่ายๆก็คือข่มเหงพี่น้อง ข่มเหง ข่มเหงร่างกายของเฮา พี่น้องคะ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆนี่ สิมีเหื่อมีแฮง มีกะจิตกะใจใดไปบำรุงบำเรอหมู่เจ้า แม่นบ่ ผู้ชายบางคนบ่เข้าใจ ฝรั่งบางคนบ่เข้าใจ ไม่ ฉันต้องการ ฉันก็ต้องได้ สิอยู่ในสถานะใด เมื่อยมาปานใดก็ซ่าง ฉันอยากได้ ฉันต้องได้ ในเมื่อฉันมีความต้องการ เกิดการกดขี่ข่มเหงครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งแล้วครั้งเล่า สาวเอ๋ยเฮานี่ ความอดทนมันมีความสิ้นสุดค่ะพี่น้องคะ เหมือนเราถูกทำร้าย ถูกย่ำยีจากคนที่เรียกว่าสามีค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เอ้า เมื่อยล้ามา ไสสิมาเฮ็ดงานบ้าน ไสสิมาแต่งแลงแต่งงายให้ผู้สามีนี่กิน เอา ไสสิมาบำรุงบำเรอ เอา สิอยากเอาเช้า สิอยากเอากลางเว็น สิอยากเอายามมื้อแลง สิอยากเอาวินาทีใดก็ได้ พี่น้อง เราไม่ใช่เครื่องจักรกลนะคะ เราไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะกดปุ๊บปิดปั๊บ มันบ่มีอารมณ์มันก็เฮ็ดบ่ได้แหละอะ ความเมื่อยล้าดาดวง ความกดดันต่างๆ อาจสิมีปัญหาจากที่ทำงานแหน่ อาจสิมีปัญหาจากเมืองไทย ลูกเต้าโน่นนี่นั่น พี่น้อง มันสิเอาอารมณ์ไสมาปรนเปรอมาบำเรอให้ถืกอกถืกใจเขา พอบ่ได้ดังใจ เกิดการกดขี่ข่มเหงทางร่างกาย พี่น้องคะ ฉันเอาเธอมาแล้ว เธอจะต้องนี่นี่นี่ สิเข้าข่ายเมียบำเรอ เมียทาสพี่น้อง เป็นทั้งคนรับใช้ ทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกก็คือทำงานหนัก หามาซ่อย ฝรั่งบางคนแม่นอยู่ แต่งเฮามาแล้ว แต่ฝรั่งเอาเฮามาแล้ว เอาเฮามาใช้ปานงัวปานควายก็มีพี่น้องค่ะ สิไปกินไปอยากทางใดก็ยาก อันนี้คือความเป็นจริงเด้อพี่น้อง ความเป็นจริงที่ฝั่งไทยแทบจะไม่ได้รู้เห็นทางฝั่งนี้เลย ในจุดนี้ค่ะ พี่น้องคะ จากการที่โดนกดขี่ข่มเหงอย่างมากมาย เกิดการตบตี ถูกทำลายร่างกาย สาวผู้นี้เพิ่นก็สิบ่กล้าไปไสเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยังว่าติค่ะ บ่รู้สิไปไสดี ย้าน หนึ่ง ไม่มีที่ไป สอง ไม่รู้จะไปไหน ฉันจะไปพึ่งใคร พี่น้องคะ ยายรินสิบอกไว้เลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับมาดามมือใหม่ที่มาค่ะ เผื่อไว้นะคะ เผื่อใจ ถ้าเราโชคดี ยายรินยอมือสุดศอกนำเด้อค่ะเด้อ ถ้าเฮาโชคบ่ดี บ่ต้องย้าน เฮาเฮ็ดจั่งใดวะติ ทุกๆ ครั้งที่เราโดนกดขี่ข่มเหง ถูกตบตี ทำร้ายร่างกาย พี่น้อง สมุดพกกับดินสอหรือปากกา ให้มีไว้ติดโตประจำ เขียนไว้เลยพี่น้อง ถ้าเจ้าทนบ่ได้ เจ้าบ่รู้ว่าสิไปไส เจ้ามีความกดดัน เจ้าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด สมุดพกน้อยๆ เขียนไว้เลยว่าวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ เดือนไหน โดนสามีทำร้ายหรือทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นรุนแรงกันในหัวข้อเรื่องใด เขียนไว้พี่น้อง เขียนใส่สมุดโน้ตบุ๊กพี่น้องไว้เด้อค่ะเด้อ เขียนไว้ค่ะ ทุกๆ ครั้งที่เราโดนข่มเหง ถูกกระทำ ถูกรังแกทั้งร่างกายและจิตใจ เขียนไว้เลยค่ะ เดือนใด วันที่เท่าใด เวลาเท่าไหร่ หัวข้อที่ทะเลาะกัน ความรุนแรงที่เกิดขึ้น สอง ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน เขาสิตบหน้าเจ้า หรือเขาสิตีเจ้า หรือเขาสิกำคอเจ้า รอยเขียวช้ำมันสิเกิดขึ้น เจ้าต้องถ่ายรูปไว้ เซฟไว้นะคะ เป็นหลักฐานค่ะพี่น้อง วันข้างหน้า ถ้าเราถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ในความสัมพันธ์สามีภรรยา ถ้าเฮาถืกข่มเหงเนี่ย เฮาแจ้งความได้นะคะ เฮาแจ้งตำรวจ พอเราแจ้งตำรวจแจ้งความปุ๊บ ตำรวจอยู่นี่ เขาสิต้องมีหลักฐานเด้พี่น้อง อยู่ต่างประเทศเฮาสิเว้าเลื่อนลอยบ่ได้เด้ เฮาจะต้องมีหลักฐาน มีสิ่งเหล่านี้กำกับนะคะ ค่ะ เราจะต้องให้เขารู้เลยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมานานเท่าไหร่แล้ว ฉันโดนข่มเหงทางร่างกายและจิตใจ โดนกระทำทารุณ โดนตบตี โดนข่มเหงทางเพศ เขียนไว้วันที่เท่าใดเดือนใด แล้วเราจะเตือนความทรงจำ เฮาสิเว้าออกมาเป็นช็อต เป็นช็อต เป็นช็อต ให้ตำรวจฟัง ก่อนที่เราจะคุยกับตำรวจ อย่าสั่นพี่น้อง ย้านปานใดเจ้าจะต้องหันใจเข้าลึกๆ สูบลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนปลนออกแล้วใช้สติ เว้าช้าๆ เฮาบ่เก่งภาษา แต่เฮาพยายามสื่อสารให้ได้มากที่สุด เว้าช้าๆ ตามเหตุการณ์ที่เราจดไว้ในแต่ละช็อต มันสิมาในสมองของเจ้าเอง ตำรวจเขาสิฟังแล้วเขาสิดูภาพประกอบ ภาพประกอบที่เฮาถูกสามีทำร้ายน่ะ ถ่ายไว้นะคะ ค่ะ สาวเอยหลายคนที่โดนกดขี่ข่มเหงทางเพศอย่างรุนแรง บ่กล้าขอความซ่อยเหลือ พ่อแม่อยู่บ้านก็บ่รู้ พี่น้องคะ ฝรั่งน่ะเขาโตบักใหญ่พี่น้อง สองมือกำคอเฮาก็หักกรอบแล้ว ผู้หญิงเฮานี่โตน้อยๆ บางๆ หนึ่งเด้ มาอยู่นำเขาน่ะพี่น้อง ค่ะ มือเขาตบบาดเดียวนี่คอแทบหลุดพุ้นเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ค่ะ พี่น้องคะ นี่คือความทุกข์ใจ ความระทมขมขื่นของสาวเอ๋ยบางส่วนที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าบ่เว้าเด้พี่น้อง บ่เว้าให้ครอบครัวรู้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง หลายๆ คนไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใคร บางคนจำใจอยู่ จำใจทน เพราะไม่รู้จะไปยังไง บางคนบ่รู้ก็บ่รู้อีหลีเด้พี่น้อง ทนให้เขากดขี่ข่มเหง ทนเป็นทาสรองรับอารมณ์ เป็นทั้งนางบำเรอสารพัดสารเพ เขาอยากได้ประตูหน้าประตูหลังประตูสารพัดประตู บ่อยากให้ก็ต้องให้ ย้อนว่าบ่มีทางไป ย้อนว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด บุคคลเหล่านั้น บางเทื่อถืกฝรั่งเฒ่าพี่น้อง ถืกฝรั่งเฒ่าลามกจกกะเปรต ถืกฝรั่งเฒ่าที่ไม่มีความเพียงพอ สิว่าหยังแต่คนหนุ่มเป็นอันต่างๆ นี่ให้พี่น้องได้รับรู้สำหรับมาดามมือใหม่นะคะ ยายลินบ่ได้มาเว้าให้หมู่เจ้าย้านเด้ แต่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ พี่น้องคะ เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ สำหรับผู้ที่ตกอยู่ในสถานะนี้ ให้ดูแลเจ้าของดีๆ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ เกิดอะไรขึ้น ขอให้มีสติหลายๆ นะคะ ใช้สติให้มากๆ ค่ะ ค่ะ ถ้าบ่ไหวอีหลี ก็ต้องแจ้งความนะคะ เฮาต้องแจ้งความเพื่อให้สามีได้รับรู้ว่าเราถึง เราถึงขีดสุดแล้ว ลิมิตของเฮามันเริ่มสิหมดแล้ว เขาก็จะผ่อนคลายลง แต่บางคนเขาก็สิข่มเหงหลายขึ้น แต่ว่าเฮานะ ถ้าเฮาได้แจ้งความไว้แล้ว มันสิเป็นผลดี เพราะอย่างน้อยเรายังมีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะคะ อยู่นี่กฎหมายคุ้มครองค่ะ บ่ว่าเจ้าสิเป็นคนมาจากไส กฎหมายให้ความคุ้มครองนะคะ ดังนั้นแล้วคลิปนี้ยายรินก็มีมาฝากมาเว้ามาต้อนให้พี่ให้น้องฟัง ถึงข่าวสาร ถึงการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ถึงเหตุการณ์ที่ในด้านลบที่หลายๆคนยังไม่รู้ มื้อนี้ยายรินนำออกมาให้พี่ให้น้องได้ฟังถึงความเป็นจริงแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็สิจบไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อค่ะเด้อค่ะ ฝากไว้ลงในความเห็น คอมเมนต์ แบ่งปันความคิดเห็นให้ยายรินฟังนำแหน่ เป็นจั่งใดก็ได้ ขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาแบ่งปัน เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น เข้ามาติดตาม เข้ามาไลค์มาเม้นให้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ยายรินลาไปก่อน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ